นะครับสำหรับ การออกค่ายอาสาพัฒนาปีนี้นะครับครูอยากให้พวกเรานะช่วยกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่พวกเราไปตอนนี้ก็คือพวกเราจะไปให้โอกาสแล้วก็พัฒนา นะครับโรงเรียน ของน้องๆนะครับที่อยู่ต่างอำเภอ แล้วก็มีโอกาสน้อยกว่าพวกเรา เพราะนั้นครูหวังว่านะครับเมื่อพวกเราไปถึงเนี่ยนะครับให้พวกเราตั้งใจทำงานจริงๆนะครับตั้งใจทำงานจริงๆนะ มีงานตรงไหน ถ้าหน้าที่ของเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้ไปอาสาเพื่อช่วยกับงานในส่วนต่างๆที่มันยังไม่เสร็จ นะครับครูหวังว่านะพวกเราไปถึงเนี่ย ให้ทำงานให้ไว นะครับเราไปเร่งตอนไปถึงดีกว่าเราจะไปเร่งตอนใกล้จะเสร็จ เมื่อเราทำเกือบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เวลายังเหลือเนี่ยเราสามารถที่จะผ่อนได้ แต่ถ้าเกิดเราไปผ่อนก่อน แล้วไปเร่งทีหลังเนี่ยถ้ามันไม่ทันมันก็จะลำบาก นะครับเพราะนั้นครูหวังว่าพวกเราทุกคนเนี่ย นะครับคงจะร่วมมือร่วมใจกัน นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพวกเราไปออกค่ายอาสาด้วยความสมัครใจครั้งเนี้ย นะครับ คือพวกเราตั้งใจที่จะไปทำบุญด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนก็จะตั้งใจทำด้วย นะครับแล้วที่การไปออกค่ายอาสาพัฒนาของเราครั้งนี้นะครับเราไปกัน2แผนก นะครับมีทั้งแผนกโยธาแล้วก็แผนกบริหารธุรกิจของเรา ก็หวังว่าทุกคนคงจะ สามัคคีกันนะครับมีอะไรก็คุยกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าเรามี2แผนกด้วยกันซึ่ง2แผนกเราเนี่ยก็ปกติจะออกค่ายอาสาเป็นประจำกันอยู่แล้ว นะครับครูก็หวังว่าพวกเราคงจะให้ความร่วมมือ ในครั้งนี้เป็นอย่างดีนะครับ พวกเราทุกคนพร้อมไหม สู้ไหม พวกเราพร้อมจะลุยไปกับครูแล้วใช่ไหม
1 2 3 2
1
2 3 เอา1
นั่นอย่างก็ว่า
นะครับสำหรับงานที่เราจะมาทำในวันนี้นะครับที่ได้รับจาก ต้อมมานะครับก็คือจะมีอยู่3จุด นะครับก็คือจุดที่1ก็จะเป็นบริเวณอาคารเรียนของ นะครับน้อง ชั้นเรียนอนุบาล นะครับจุดที่2ก็จะเป็นอาคารเรียนนะครับในระดับประถมต้น นะครับส่วนจุดที่3ก็จะเป็นแนวรั้วด้านหน้าทั้งหมด นะครับซึ่งงานทั้ง3จุดนะครับเราจะแบ่งคนเข้าไปทำ นะครับแต่ถ้าเราไปลุมที่เดียวกัน นะครับงานมันก็คงจะไม่เสร็จนะครับหรือว่าอาจจะเสร็จแต่ในลักษณะที่งานจะออกมาไม่เรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้นก็จะแบ่งเป็น3จุด3กลุ่มใหญ่ๆ นะครับแต่เดี๋ยวอาจจะแบ่งกลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่1นะครับเพื่อไปรวมกับกลุ่มที่2ให้มันมากขึ้นเพราะว่างานของกลุ่มที่2จะมีมากกว่านะเพราะว่าอาคารจะยาวประมาณ25 เมตร นะครับ แต่ถ้าเราจะไปเข้าไปทาข้างในก่อนนะครับก็คงจะลำบากเพราะน้องเขายังเรียนหนังสืออยู่นะส่วนแนวรั้วนะครับก็ทาได้แล้วนะครับทั้งด้านนอกนะครับและด้านในแต่ก็คงนะครับก็กลัวกลุ่มที่3จะร้อนก็คงจะให้ทาด้านในก่อน นะครับซึ่งงานทั้ง3จุด นะครับ นะดูแล้วเนื้องานมันก็คงจะนะครับเหมือนกัน นะครับ ก็ฝาก นะครับ พวกก่อสร้างก็คงจะมีประสบการณ์แล้วนะครับ แต่ส่วนบริหารนะครับ ในเรื่องของงานสีก็คงยังไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็คงจะให้นะครับก่อสร้าง นะครับเป็นเฮดนะครับ แนะนำ นะครับ ว่าเราควรจะทาตรงไหนก่อนยังไงก่อน นะครับ แต่อาจารย์ก็คงจะบอกให้พวกเราคร่าวๆก่อนว่านะครับ การทาสีนั้น นะครับ เราจะทาจาก ยาก ไปหาง่าย นะครับ เราก็คงจะไม่ทาเหมือนสีเล็บนะครับ ทาตรงไหนก็ได้ นะครับ เพราะว่าถ้าเราทาจากง่ายไปหายากแล้วนะครับ รับรองทุกคนวันนี้กินข้าวเย็นอร่อยแน่ นะครับ แขนเราก็จะเปื้อนสีไปนะครับนะแต่สีตรงนี้มันล้างง่ายนะครับ มันเป็นสีน้ำพลาสติก นะครับ แต่ส่วนสีน้ำมันนั้นนะครับ ก็คงจะให้ก่อสร้างรับผิดชอบนะครับ ก็คงบริหารจะให้ทาสีน้ำพลาสติกเพราะว่ามันล้างง่ายนะครับล้างทำความสะอาดง่ายเสื้อผ้าก็ซักออกง่าย ถ้าเปื้อนปุ๊บแล้วก็ขยี้น้ำมันก็ออก นะครับ นะที่จะลำบากนะครับ ทั้ง3ที่ นะครับ3งานก็คือนะครับ ในส่วนของอาคารอนุบาลมันจะมีช่องนะครับ ช่องลมของผนังด้าน นะครับ แนวรั้ว นะครับ ก็คงจะใช้แปรง2นิ้ว นะครับ ที่เรามีนะครับ แปรง2นิ้วทาด้านในก่อน นะครับ แล้วค่อยออกมาทาด้านนอก นะครับนะก่อสร้างนะเดี๋ยว นะครับ ในกลุ่มก็แบ่งกันว่าใครจะรับผิดชอบอะไร นะครับทาตรงไหน นะครับ ส่วนอาคารกลุ่มที่2มันก็จะมีบล็อกไข่ นะครับ เหมือนกันนะเป็นช่องลมนะครับ ก็คงจะต้องใช้โต๊ะนะครับ ต่อขึ้นไปแล้วก็ทาข้างในก่อนแล้วออกมาทาข้างนอก นะครับเราก็รับผิดชอบไปก็ได้ในกลุ่มแบ่งนะครับกลุ่มนะครับ สมมุติว่ามี10คนนะแล้วก็มี4ผนัง แล้วก็แบ่งหาร4นะครับ แล้วก็ช่วยกันทานะครับ งานจะได้เสร็จง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเรา ไปอยู่ตรงนั้น5คนอยู่ตรงนี้6คนมันคงจะไม่เสร็จ นะครับ นะแล้วส่วน นะครับอาจารย์ก็จะเดินดูไปเรื่อยๆนะครับนะก็คอยแนะนำ นะจะจำไว้นะครับ การทาสี นะครับ ให้ทาสีส่วนที่ยากออกมาก่อน นะครับ ผู้ชายก็อยู่ข้างล่างให้ผู้หญิงทาข้างบนก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่จะแบ่งกันในกลุ่ม นะครับ เพราะว่าผู้หญิงตัวเบาขึ้นโต๊ะเอาโต๊ะอาจจะไม่หักล้มลงมาผู้ชายตัวใหญ่นะครับโดยเฉพาะแมน นะครับ สีนะครับนะที่รองพื้น นะครับ มันมีสีรองพื้นครับ สีเก่า นะประพันธ์จะใช้ไหม นะครับ ถ้าใช้ก็ต้องทาตัวนี้ก่อน นะครับ เอาทาด้านนอกเอา นะครับด้านในด้านหลังนี่ไม่ต้องทา นะครับพัน ไปพันกลุ่มอะไร
กลุ่มหนึ่ง
กลุ่ม1กลุ่ม3เต็มใช่ไหม นะ
สอง
เอา รับกันเลยบอย ทาด้านนอกอีช่วยกันนี่ อันนี้สีปูนเก่านะ
กำลังรับ
แต่ส่วนด้านในนี่ก็ทาสี ที่จริงไปเลย
อื่นหรือยังนี่
นะครับ
คุณติดต่อคุณ
นะสำหรับอุปกรณ์นะครับ มันจะมีแปรงทาสีก็คือ นะครับ แปรงทาสี2นิ้ว นะครับ และ4นิ้ว นะส่วนลูกกลิ้งนะครับ นะอันนี้มันก็จะช่วยนะครับ ให้เราได้ไวขึ้นนะครับ แต่ลูกกลิ้งมันต้องใช้กับกระบะ นะครับ มันจะได้ง่ายขึ้น นะครับ แล้วก็ทาสีมันจะได้ไวขึ้น นะครับ ลูกกลิ้งนี้ก็คงจะใช้งานนะครับ ด้านโน้นเป็นหลักนะครับ ว่ามันมีพื้นที่ขนาดกว้าง นะครับ นะ ก่อสร้าง คอยสอน บริหารด้วยนะครับ แนะนำไม่ใช่สอนแนะนำเขาบอกว่าใช้ยังไงยังไงยังไงเรามีประสบการณ์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน นะครับลายเพาะลายพ้อยเลยที่โรงเรียนใช่ไหม นะครับก็คอยสอนเขานะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งการรักษาพื้น นะครับ เห็นเราเอาหนังสือพิมพ์มานะครับ ก็ถูกต้องนะครับนะก่อนที่เราจะปูก่อนที่เราจะทาสีนะครับ ก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์รองพื้นไว้ก่อน เพราะว่าโอกาสที่สีมันหยดมี นะครับ นะมันหยดสีจะหยดออกจากแปรงก็คือในลักษณะที่ เอียว แปรงหน่อย นะครับ เราจุ่มสีทิ้งไว้ เอาแปรงนะจุ่มในสีทิ้งไว้แล้วก็เวลาเรายกมาทา นะครับ มันจะหยดออกจากนะครับ ตามรูขุมขนแปรงเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไม่เลิกทาแล้วนะครับ ให้ออกวางด้านนอก นะวางบนกระดาษก็ได้ นะครับ พอพักเสร็จเรียบร้อยจะมาทาอีกแล้วก็เอาจุ่มแล้วก็ทา นะครับ แล้วมาถึงขั้นตอนทาสีนะครับ นะทุกครั้งนะครับ เมื่อเราจุ่มสีไปแล้ว
เดี๋ยวไป10อันเท่าไหร่กับเจียงโคสองอันนั่งมานะ
ต่อ
อย่างที่หาซี